Step Ladder Step Ladder ก็คือเพิ่มไอเดียแบบเป็นขั้นบันได ความหมายคือโดยปกติเนาะเราจะมีเป็น manager เนาะหรือว่าเป็นหัวหน้าทีมหรือผู้นำประชุมอาจจะแนะนำโจทย์ให้ทุกคนว่าเฮ้ยโจทย์เนี้ยเราต้องมาหาวิธีการแก้กันเนาะหรืออะไรก็แล้วแต่เนาะ solution เขาจะเป็นแบบว่าเริ่มต้นคุยกันแค่ 2 คนก่อน สมมติเรามีทีมประมาณ6คนเนาะขอคุยกันแค่2คนก่อน อีก 4 คนที่เหลือนะ อยู่นอกห้องก่อนครับเข้าใจปะอยู่นอกห้องก่อน ตรงนี้พอคุยนะครับ พอ2คนคุยกันเสร็จนะครับ คือคุยกัน2คนก่อนเนาะพอ2คนเนี้ยคุยกันเสร็จแล้วครับ ให้คนที่3เข้ามาแชร์ไอเดียของตัวเองก่อน พอเพื่อนคนที่3แชร์ไอเดียเสร็จปุ๊บ เราจะเริ่มฟังและเริ่มถกเถียงกันเนาะถกกันเกี่ยวกับไอเดียที่2คนแรกคิดไว้ และให้คนที่3ลองมาฟังซิเป็นยังไง ข้อดีอะครับ คือคนใหม่ที่เข้ามาเนาะก็จะแชร์ไอเดียของตัวเองก่อน เราจะทำแบบนี้ไปเรื่อยๆก่อน จนครบทุกคน แปลว่าคนที่3 4 5เข้ามาเนาะเขาจะไม่รู้ก่อนหน้านั้นว่าเขาคุยอะไรกัน มองภาพออกปะเราจะได้ไอเดียใหม่ที่ซิงๆเนาะที่เติมเข้ามาโดยที่ยังไม่โดน2คนแรกกลืนความคิดไป เพราะว่าคนที่3ก็ไม่รู้ว่าคนที่1กับ2เขาคุยอะไรกันเข้าใจปะแล้วค่อยคนที่3มาเติม พอมาเติมเสร็จจะได้ไอเดียบางอย่างเกิดขึ้นเนาะแล้วค่อย discussion ของไอเดียคนที่1กับ2ที่คุยกันกับคนที่3แล้วก็มาช่วยถกกันอะไรอย่างนั้นก็ค่อยเอาคนที่4เข้ามาต่อ จะเป็นอย่างเงี้ยนะครับ ไปเรื่อยเราจะเรียกว่า step ladder นะครับ หรือว่าเพิ่มไอเดียแบบขั้นบันได เติมไปเติมความคิดทีละขั้น จะช่วยลดอคติ และก็เป็นการชี้นำไอเดียที่มาจากไอคือเป็นเรื่องนะ ลดอคติของการชี้นำไอเดียของไอเดียแรกๆที่ถูกนำเสนอก่อน เพราะว่าเราจินตนาการว่า สมมติว่าอาจารย์เปิดฟลอร์ให้เรานำเสนอ topic เดียวกันเลยครับ topic เดียวกันเลยเนาะมีทั้งหมด 10 กลุ่ม คนที่มันจะได้เปรียบคือคนกลุ่มหลังๆ ถ้าเขาฟังเหมือนกันเนาะเพราะเขาโดน training สมองมาแล้วว่า อาจารย์จะถามอะไรบ้าง ถ้าเราเปิดห้องให้คนหลังๆรู้อ่ะ เขาจะรู้เทคนิคแล้ว กลายเป็นว่าเฮ้ยถ้าเราทำอย่างนั้นน่ะ มันก็จะไม่แฟร์กับกลุ่มแรกที่โดนเปิดก่อนถูกต้องปะเพราะว่ากลุ่มหลังมันโดน training แล้วว่าอาจารย์จะถามประมาณอย่างนี้ เขาเก็งรอแล้ว หรือเขามีความมั่นใจมากขึ้น วิธีการเนี้ยมันจะลดอคติและลดการชี้นำทางความคิดของคนแรก ๆทำให้มันเริ่มมีอะไรบางอย่างเกิดขึ้นเนาะคือช่วยลดพลังของคนที่มีอิทธิพลต่อกลุ่ม เวลาแสดงความคิดเห็นนะครับ แล้วก็คิดในมิติที่ต่อยอดความคิดไปทีละขั้นทีละขั้นนะครับทำให้เราได้สิ่งใหม่ๆ ต่อเติมทีละ step ไปเรื่อยๆ อันเนี้ยดีเนาะแต่ว่ามันจะเหมาะกับกลุ่มไม่เยอะครับ เพราะเราจินตนาการว่ากว่าจะเอาแต่ละคนมาเติมมาเติมมาเติมมันกินเวลานานเกินไป อาจจะเหมาะกับกลุ่ม แบบเรายังได้อยู่เนาะ5 ถึง 6 คนอะไรเงี้ยยังโอเค แต่ถ้ากลุ่มแบบเริ่มเยอะขึ้นน่ะอันเนี้ยไม่ work กับการทำวิธีนี้เนาะเพราะว่ามันกินทรัพยากรเวลากับคนนานจนเกินไปนะครับดังนั้นเราลองเลือกเนาะวิธีการก่อนหน้านั้นด้วยนะครับว่าควรจะเลือกวิธีการแบบไหนมาช่วยในการทำ idea generation เนาะที่สามารถสกัดความคิดของเราให้เกิดขึ้นมาได้